เพชรเกษมเนี่ยรถแม่งเยอะที่หายสมัยนี้เมื่อก่อนมีรถที่ไหนเส้นนี้ผมวิ่งแม่งทุกวัน ระยะหลังรถแม่งติดเยอะด้วย เมื่อก่อนวิ่งลูดเลยแป๊บเดียวถึงเลย หมู่บ้านอะไรอะอะไรหมู่บ้านแถวแถวนี้ วัดม่วงเงี้ยวิ่งแป๊บเดียวเมื่อก่อนรถไม่มีเลยตรงนี้ เดี๋ยวนี้โอ้โหแม่คุณเนอะ ขาเข้าก็ติดขาออกก็ติดเพชรเกษม <coughs> คนมันอยู่ทางนี้เยอะไงหมู่บ้านมัน
แล้วทางนู้นทางสายใหม่เริ่มซื้อข้าวของ
<coughs> ซื้อ
ยังมีได้ปะ
ตุนตุนกันเยอะแยะ
ยังหาซื้อได้ไหม
ยังหาซื้อได้แต่ก็ตุนกันแหลกลานเหมือนกัน
คงไข่
ตุนกันเยอะ
น่าจะใกล้ถึงแล้วมั้ง นี่เดี๋ยวการไฟฟ้า
ใกล้นี่ไฟฟ้าอย่าง
การไฟฟ้านี่ไง
เออเนี่ยไฟฟ้านะ
ผมไม่ทันสังเกตนะครับเลยไป
จัดการก็เฮี้ยผู้อำนวยการก็เฮี้ย
<laughs>
ทำไมไม่สั่งให้คนงานหยุดแล้วขับออกไปเลยนู่นไอ้ไอ้ดอนเมือง
อ่า
แล้วให้มันมาจมทิ้งทำไมล่ะสี่ห้าร้อยคันนั่นน่ะ ชิบหายหมดเลยนั่นน่ะ ไอ้ไอ้ผู้อำนวยการก็ไม่สั่งไอ้ผู้จัดการก็น่าจะบอกเอ้ยคนงานปิดเอาช่วยกันขับรถไปเก็บดอนเมืองเลย
อืม
คนงานบริษัทเข้าไป ขับออกมาเลย หรือว่ามันไม่มีน้ำมันรถ
มันยังไม่วิกฤตไง
อ้าวคุณยังไม่ได้เจอวันนี้ไอ้เหี้ยคุณไปสร้างอยู่ในท้องนาไม่รู้เรื่องหรือยังไงอ่ะ
<laughs>
คุณไม่ได้อ่าน ตำราเลยหรือยังไงอ่ะเมื่อก่อนจะมาสร้างโรงงานเนี่ยในกรุงเทพเนี่ย ว่าน้ำมันมีไหมย่านปทุมย่านรังสิตเนี่ยมันเป็นคลองหรือเปล่าอะไรคุณไม่ได้รู้บ้างเหรอ คุณไม่ได้สร้างที่โดดๆเนี่ยใช่ไหม มันเป็นท้องนาก็ว่าได้ไอ้ที่นิคมไฮเทคก็พวกนิคม
ไม่มันใช้พื้นที่เยอะไงก็เลยที่มันถูกด้วย
เออ
ใช่ไหม
เอามันใช้พื้นที่เยอะแล้วมันก็เป็นแอ่งอยู่งั้นท่านน่ะ แล้วที่รองรับที่จะ สกัดน้ำคุณก็ไม่มีข้างหลังมันปล่อยโล่งเลยบางทีโรงงานก็ไม่ได้มีกำแพงอะไรบางทีมันก็ข้ามกำแพงมาก็มีกำแพงบางทีมันก็แค่นี้แหละผมเห็นบางทีเนี่ยเคยกั้นอย่างนี้แล้วมันกั้นไม่อยู่น้ำมันข้ามแล้วอ่ะ มันกั้นเหมือนกันแต่มันกั้นไม่อยู่ มันข้ามแล้วมันมันท่วมสามเมตรมันก็จบหมดเลยสิคราวนี้ มันมาแบบมหาลาน้ำมามหาลานเลยมันมาแบบไอ้นั่นน่ะเห็นไหมน่ะ